ผมจะเอารถไถนิวฮอลแลนด์ไอ้ท่อท่อลั่นๆนั่นแหละ เดี๋ยวจะเอาไปดึงวันนี้จะเอาผมจะเอาไปดึงรถล้ำหกล้ออ้วนนะผม มาดูกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับผู้ชมครับ ไปดูได้เลยครับผม นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไปดึงกันนะคุณผู้ชมครับนะ ไม่รู้ไมค์เบาหรือไมค์ดังนั่นน่ะ จะเพิ่มเสียงให้มันดังอยู่ ไม่ <laughs> รู้จะแตกหรือเปล่านะผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปดึงกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับก็ ผมไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะขึ้นง่ายๆนะวันนี้ อ่าโอเคอันนี้เป็นบ้านของผมเองนะเป็นบ้านไม้นะผมนะไม่รู้ไฟจะไหม้เมื่อไหร่นะผม <laughs> แม่งยังใช้เสาอากาศอยู่เลยโอ้มีปล่องอันนี้ด้วยนะปล่องควันหรือเปล่า เอ่อมันเข้าไปดูได้เปล่าวะ มันอยู่ในห้องนี้อ่ะเหมือนมันอยู่ในห้องนี้อ่า แต่ว่าเราไปดูไม่ได้ถ้าฟาร์มที่สองมันจะทะลุได้นะแต่ในเกมนี้มันไม่มี มันมอดมันทะลุไม่ได้ดินะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็เอารถไถคันดีคันเดิมนะครับผมเออรถไถหากินนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> รถไถหากินอ่ะ หากินจัดเลยอ่ะโอ้โหคันนี้คือหากินมากๆเลยนะครับผม เฮ้ยผมต้องใส่อะไรด้วย บัดบัดบัดได้เลยนะครับผมเอา แล้วพี่จะหายไปทำไมนะพี่เอ้ยผมจะเอาอันนี้ เดี๋ยวผมใส่ตัวถ่วงไปด้วยนะครับถ่วงหลังถ่วงหลังวันนี้อ่า อ่าแต่ผมจะใส่เป็นอันนี้อืมตัวดึงอ่ะอ่าเป็นอันนี้อ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะใส่ตัวถ่วงได้อีกหรือเปล่า ผมจะเอาอันนี้ไปดึงนะครับ นะอ่าแล้วก็ เอาผานหน้ามาด้วย ผานหน้า ผานหน้ามันอยู่หมดไหนวะเนี่ย ผานหน้านะผมซื้อช้อปปิ้งอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วทีนี้ เราก็จะทำการเอามากันเลยครับผม แล้วข้างหลังมันจะดึงได้ยังไงวะ เอ้ยข้างหลังมันจะต่อได้ยังไงวะ ข้างหลังมันจะต่อยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชม ข้างหลังมันจะต่อยังไงก่อนต่อยังไงก่อนเนาะหืม ต่อยังไงเนี่ยเอ้ยจุ๊บ เอาเลยถ่วงน้ำหนักเราจะเอาไปยังไงอะฮะ ไอ้ก้อนก้อนน้ำหนักเนี่ยไอ้ก้อนถ่วงน้ำหนักเนี่ย เราจะเอาไปยังไงวะอ๋อเอาอ๋อไปต่อข้างหน้าไปต่อข้างหน้าก็ได้มั้ง เด้ไปต่อข้างหน้าก็ได้มั้งเฮ้ยไม่สวยไม่สวยเอาสีนี้ เด้ อันนี้อันนี้มันต่อได้ปะ อันนี้ใส่มาให้มันเท่ดูเท่ดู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 มีอะไรเฉยๆนะครับไอไอโกโก้ข้างหน้าเนี่ยมัน ต่อไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม เอานี้ไปต่อข้างหน้าได้ปะ อันนี้อันนี้ต่อข้างหน้าได้ปะต่อกับผานไถได้ปะ เดี๋ยวพัวเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้มันต่อได้ปะพัดวงกว้างมากเลยอะวงเลี้ยวอะเป็นรถไถยังไงทำไมวงกว้างจังเนี่ยลูกพี่ โอ้ไอ้นี่กล้องบังอีกเดี๋ยวแป๊บนึง กล้องมันบังจอนะครับผมอ่าอันนี้ต่อได้นะครับ อ๋อตีกันได้ด้วยว่ะ <laughs> ต่อต่อแล้วยังตีกันอีกโอ้โหไม่อยู่ด้วยกันล่ะ ต่อแล้วยังจะมาตีกันอีกแง่ โอเคเออว่ะเดี๋ยวเรา เราต้องเอาโซ่ไปด้วยนะผมเผื่อไว้เผื่อเผื่อไอ้ตัวนี้มันดึงไม่ได้ ต้องเอาโซ่ไปด้วยต้องเอาโซ่ไปด้วยเผื่อไว้เผื่อไว้ อ่า โอเค โอเค ไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลยครับผมดีไปครับปัง เด้เด้เด้รถไถหากินครับผม กลายเป็นรถไถหากินไปแล้ว โอเคโอเค เฮ้ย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 เลี้ยวไม่ไปเอาโอ้โห อุ้ย อุ้ยมันเลี้ยวไม่ไปเลยคุณผู้ชม อุ้ยโหดเกินโหดเกิน ขึ้นขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนมีแจ้งเตือนว่าน้ำลึกเกินนะครับผม อู้อันตรายนะผมอันตรายมากอันตรายมาก โอ้โหอุ้ยอุ้ย อันนี้สองจุดสี่กิโลนะครับผมสองพันสี่กิโล สองพันสี่กิโลก็เท่าไหร่สองตันได้ไหม ก้อนนี้สองตันอะโอ้โหหนักจัดอะ เอาโดนเปื้อนอะไรวะเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยครับผม สุดจัดเลยครับผม สุดจริงประหลัดจ๋อครับสุดจ๋อประหลัดจริง <laughs> แฮ่ๆ นะครับผม ตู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  ตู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  เป็นเป็นบ้าปะเนี่ย <laughs> มาเลยมาเลยมาเลยมันอาจจะวิ่งช้านิดนึงครับผมรถไถคันนี้มันชิวๆอะเนาะ ชิวๆครับผมโทษทีหลักกันนะครับผม ไปครับไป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  โอ้โหนี่เร่งตลอดเวลาเลยนะผม ไม่ถ้าควันดำกว่านี้จะสุดยอดมากเลยนี่ท่อเป็นลายไทเทเนียมด้วยเนี่ย อืออือ ไปไปไป ใส่เกียร์มา ไอไอนาตรงนี้โคตรลึกเลยนะอย่าไปหาลงนะคุณผู้ชม ลงไปจะซวยจัดเลยนะถ้าเอารถตกลงไปจะซวยจัดผมบอกได้เลย ซวยจริงซวยจริงคุณผู้ชมเออ นะผม หาทำบงทำบุญกันเลยอะถ้ามันล่วงอะนะผมเลี้ยวแล้วครับเลี้ยวเลย เดี๋ยวเลยเย้ย เอา เอาทำไมไม่เห็นบั๊กวะ <laughs> ไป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  ไม่บั๊กแล้วนี่หว่าอ๋อถ้าถ้าติ๊กมอดมาหมดมันจะบั๊กมันต้องมีมอดตัวใดตัวหนึ่งอะที่มันบั๊กอะนะครับผม อันนี้ติ๊กมาหมดก็ไม่บั๊กนะครับผม ลักนะครับผม เจ็ดหกสามศูนย์นะครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณเจ็ดสิบหกแรงมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน รถไถก็จะเป็นรหัสแรงนะครับแรงม้าสามศูนย์นี่คือตันปะสามสิบตันอุ้ยไม่น่าใช่มั้ง สามสิบตันไม่น่าใช่อะนะครับผม สามตันหรือเปล่า ไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้พัว ไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่า ไอไอใสๆนี่คือลื่นนะครับผมนี่ใสๆนี่คือลื่นจัดเลย นี่เมื่อก่อนเรามาทางนี้นะครับผม นี่ครับมาแล้วครับมาแล้ว ช่วงเดี๋ยวลื่นจัดเลยเห็นไหมลื่นนะมันลื่นเลี้ยวก็ไม่ค่อยจะไปหรอก มันลื่นจัดเลยอุ้ยลื่นจัดเลย นะครับผม ลื่นจัดครับโอ้ว้าวทำไมมันกระตุกอย่างนี้เนี่ยโอ้โห โอ้ย ผมเป็นอนาคตเลยโอ้ยอนาคตเลย อืนปืนปืนปืนนี่ครับ นี่นี่นี่ มาได้สบายครับสบายสบายชิวๆครับผม โอ้โหรถฟางมันยังติดอ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่ลากพ่วงมันสิบเลยเหรอพี่ <laughs> พี่ลากพ่วงมันสิบเลยเหรอ โอ้ โอ้ชีวิตมันเครียดพี่เอา ชีวิตมันเครียดเปิดเพลงเต้นดีกว่าพี่ โอ้เราจะไปเครียดพี่รถติดเราก็ชิวๆพี่ โอ้จุ๊บจุ๊บเด้ เดี๋ยวเราจะมาดึงคันนี้นะผมสำหรับวันนี้ เจอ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 เออเจอ อุ้ยไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวผมถอดประกอบกันนะคุณผู้ชม เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเว้ย ไม่ใช่ ดึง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 อันนี้เอาไว้ตรงนี้นะผม เดี๋ยวผมเอาโซ่ไว้ก่อนนะคือผมยังไม่รู้ไงผมเอาโซ่มาไว้สำรองเฉยๆแต่ว่าเป้าหมายผมคือจะเอาไอ้ไอ้ท่อไอ้เนี้ยไอ้ไอ้แท่งเหล็กนั่นนะ ดื้อต่อตรงนี้นะผมเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวปิดเพลงก่อน ผมจะเอาแท่งเหล็กเนี่ยเอ่อมาต่อตรงนี้แล้วก็ดึงนะแต่ถ้า ที่ผมเอาโซ่มาสำรองก็คือถ้าแท่งเหล็กมันมันไม่สามารถที่จะ เอ่อต่อกับรถได้ก็ใช้โซ่นะครับผม อ่า ผมเอาโซ่มาสำรองไงถ้าแท่งเหล็กมันต่อไม่ได้ก็ใช้โซ่ไง เพราะว่าโซ่มันต่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผม อ่าปึ๊บตึงตึงตึง ถอยครับถอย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  สอยเลยครับสอยเลยสอยเลย เอาเฮ้ยไม่ใช่ แท่งเหล็กไปพี่ก็ต่อดิแท่งเหล็ก อันนี้เอาลงก่อนก็ได้ เอาแท่งเหล็กไม่ต่อ เอาแท่งเหล็กพี่ไม่ต่อแล้วเอา ต่อกับนี่ดิ เอา ผิดทางหรือเปล่า อ่าเราสามารถหมุนเปลี่ยนทางได้นะครับปุ๊บอ่านี่ไงมาได้แล้วได้แล้ว ยกขึ้นดี เยอะ <laughs> ทำไมมันดูหนักๆวะเนี่ย อ่าถอยครับถอยเลยถอยเลย โอ้ดูดิ อึ๊บอึ๊บ เอาทำไมไม่มีตัวต่อแล้วทีนี้เนาะ ชิบหายแล้วต่อไม่ได้หรอคุณผู้ชม มันต้องได้ดิมันจะไม่ได้ได้ไงอ่ะ อ่า ชึบชึบ อ่าเอา เออ เยอะเอ๋เอ๋หรือว่ามันสูงเกินไปวะ เอาโซ่ก่อนดิเอาโซ่ก่อนดิมันสูงเกินไปเปล่าวะเนี่ย โอ้ให้ตายสิเอาแล้วมึงไม่มาด้วยแล้ว อ้าว ไอ้นี่มึนวะเอ้า โซ่พี่แกแบบหนักมากเลยอะคุณผู้ชม อย่าหนักดิน้องเอ้ย หรือว่ามันต่อได้ข้างหลังอย่างเดียวว่าผมงงนานมากแล้วนะ มันต่อได้ข้างหลังอย่างเดียวเหรอ เอาแม่งหลุดอีกเอา โอ้เจริญละเอา จึ๊บอ่ามันก็เป็นตะขอมันก็ก็เป็นอันนี้เอาอย่างนี้แล้วทำทีนี้มันจะต่อได้ไหม มันจะต่อได้ไหมทีนี้ อ๋อ ต่อได้ปะ ไม่ได้มันเป็นมันมันไม่ใช่ของตะขอนี้ อ๋อหรือว่ามันต้องแบบว่าพอดีกันใช่ไหม ผมลองเอานี้มาค้ำดูก่อนนะ มันต้องแบบอยู่ในแนวแนวระนาบเดียวกันใช่ไหม ผมจะเอานี้มา วางไว้แบบนี้แล้วก็ผมจะเอานี้หนุนนะครับ ชึบชึบเออ จึ๊บอ่าโอ้ มันก็ไม่ได้อยู่ดีอะคุณผู้ชม เออ เจิด ไม่น่าได้ผมคิดว่าได้แต่ข้างหลังอะเราลองลองไปต่อข้างหลังดูดิ เอ๊ะวันนั้นเราเคยมาต่อข้างหน้าด้วยไม่ใช่เหรอวะ ผมว่าผมจำได้ตั้งแต่มีมอสโซ่ผมก็ไปใช้อันนี้อีกเลยอะ โอ้โห อะไรเห็นไหมมันได้นี่หว่า แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็นโซ่เถอะไป เปลี่ยนเป็นโซ่เถอะ ไหนเราโซ่นี่ไงโซ่เปลี่ยนเป็นโซ่เถอะคุณผู้ชม เวลาเวลามันจะหมดก่อนมันจะดึงไม่ขึ้น ปึ๊บอ่าชึบโอ้แล้วไปไหนอะโซ่นะ เอาแล้วมึงไปต่ออะไรตรงนั้นนะเออ แล้วยุงแม่งอะไรเรือโอ้ยุงบินเป็นแมงวันเลย อะไรวะเนี่ยไอ้มันกาอันนี้มันกากกลางวันนี่มันกาของแมลงวันมันไม่ใช่กาของยุงเออยุงมันมาเปลี่ยนกาตอนกลางคืนนี่ไอ้นี่ทำโอนะเนี่ย ทำโอครับผม เออสงสัยใช่ไหมว่าอ่ากลางวันเนี่ยแมงวันมันไปอยู่ไหนใช่ไหม นั่นแหละมันเปลี่ยนกากกับยุงไงคุณผู้ชมอืมเปลี่ยนกากกับยุง เปลี่ยนกากกันนะครับกลางวันกลางคืนนะครับผมก็กลางคืนก็เป็น อ่ากะของยุงนะครับกลางวันก็เป็นกะของ กลางวันก็จะกลายเป็นกะของแมงวันนะครับผม กะเลยแกแต่ตอนนี้ไป เฮ้ย ฮึบยืดไปครับผมฮึบ เอาขึ้นเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหแม่งดึงแบบแน่นจัดเลยอ่ะ โอ้โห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  ดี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 โอ้โหยังไม่ขึ้นครับผม เนี่ยครับโอ้โหนี่ลึกลึกมากแล้วเนี่ยลึกลึกมากนะครับเนี่ย ลิ้นพันไปแล้วนะครับผม เออลิ้นพันไปแล้วล่าสุดลึกมากนะครับผมเนี่ยโอ้โห เอาไงดีวะเนี่ยอึ๊บ อึ๊บนะ จึ๊บอันนี้ออกมาก่อนโอ้โหมันจมแบบลึกมากในกระรถไถยังลงไม่ขึ้นกันเหรอโอ้ย ไม่เป็นโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยนี่คันคันเล็กๆนิ่งเปียคุณผู้ชม โอ้คันเล็กๆนิ่งเปียเนี่ยโอ้โห พี่ก็โหดไปพี่เอ้ยโอ้โห โอ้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  โอ้นั่นละ เย้ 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 เย้ตั้ง โอ้คันเล็กๆนิ่งเปียเหมือนกันนะ โอ้ โอ้คันเล็กนี่คันขนาดขนาดคันเล็กๆเนี่ย อู้รถดำคันเล็กๆยังนิ่งเปียขนาดนี้อ่ะคุณผู้ชม มันต้องดึงมาฝั่งนี้ดี โอ้โหผมเลี้ยวไม่ไปเลยว่ะ มันหนักจัดเลย ผมเลี้ยวไม่ไปเลยน่ะ โอ้ผมเลี้ยวไม่ไปเลยคุณผู้ชม อุ้ยผมเลี้ยวไม่ไปเลยว่ะอะไรวะเนี่ยโอ้ชีวิตแม่งเศร้าจังเลยเว้ยเปิดเพลงฟังดีกว่าเว้ย ชีวิตเศร้าจริงว่ะ ชีวิตเศร้าจริงชีวิตเศร้าจริง เจ็บเจ็บ โอ้ ชีวิตแม่งอย่างเศร้าอ่ะคุณผู้ชมครับ โอ้โห แม่งไม่ขึ้นว่ะ จุด จะบาเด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 เจ็ดเจ็ด โอ้ชีวิตแม่งเศร้าจริงว่ะ ทางนี้ดูนี่มาทางนี้ดูมาแล้วโอ้โหแม่งเอาไปขึ้นจริงว่ะ เอาไปขึ้นจริงเอาไปขึ้นจริง ยอมไหมก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะมันไม่ขยับเลยอ่ะ โอ้โห เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เจอเจอ เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมไม่ไม่ขึ้นเฉยเลยผมนึกว่าจะขึ้นง่ายๆผมอุตส่าห์ตัวถ่วงมาสวัสดีครับ